ร้องเพลงอยู่
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ ไหน
ร้องเหมือนมาก
น้องลอง แต่งงานดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่สายผ่องแผ้ว เหมือนแก้วปน
ขอบคุณครับ ติดไว้ก่อน
มั่นใจ เถิดน้อง ไม่มองมน เมื่
ขอบคุณครับ
อรักคน
ขอบคุณครับ
ปากตาย คนตายรักจริง ภาพพลิ้งปลอกหลอกลิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
้ง หญิง คนไหน ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ ทันที
ถ่ายรูปเลย พูดอะไรพูดอะไร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 บนมาอีกรอบจะกลับแล้วเหรอฮะ รีบกลับทำแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับจ้ะแม่ถ่ายให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จับมือด้วย แม่เซลฟี่แม่เซลฟี่เลย แม่เซลฟี่ เซลฟี่ หมุนหมุนหมุนตัวหมุนตัว
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่สายผ่องแผ้ว เหมือนแก้
ขอบคุณครับ
วปน มั่นใจ เถิดน้อง ไม่มองมน เมื่อรักคน
ครับ สวัสดีทุกคนครับ
ปากตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ย คนตายรักจริง ภาพพลิกปลอกหลอกลิ้ง หญิง คนไหน
ไม่มี ไม่มีดนตรี ไม่มีดนตรี ร้องสด นะร้องไม่รู้จะได้ไปร้องข้างล่าง
แม่แม่รอถ่ายรูปกับลูกชาย มีพ่อเนี่ยไม่ มีแม่อย่างเดียว
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับ
มีพ่อพ่อด้วย
ขอบคุณครับ
ดูตลอดเนาะ
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าจัดระเบียบแถวหน่อย
โอ้โห ไม่ต้องจับหรอก
เชื่อหนูนะคะไปต่อ
อ๋อมีบุญอยู่แล้ว ไม่ใช่ ต้องมาให้แม่ใครขอใครขอเอาสรุปขอเพลงอะไรเนี่ย
เออ
ไม่ต้องขอยอดยี่แล้วขอกล้องไว้
แม่แม่ไปตั้งแถวถ่ายรูปด้านนู้นเลย
กล้องไว้
ต่อแถวเลยค่ะ
จ๋า
ต่อแถวเลย
ไม่ไหนไม่รู้ไฟ
วันนี้มีใครขอ
ต่อแถวไปจังหวัดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดไอ้นี่แฟดแฟด
เล่นงูกินหางเหรอคะ
มีคนขอวัยรุ่นวัยรุ่นขอเพลง
งูกินงูกินหางอ่ะ
ไหนใกล้ๆ
ถ่ายตรงนี้
วันนี้พี่
แล้วก็ให้เขาออกไปเลย
ในวันนี
เอฟซีภาคใต้นะคะแม่อ้อม
้ อ่ะไม่ฟังนะ
มีชื่อด้วย
ไม่ใช่
ถ่ายไม่ไหว
แม่พีท แม่พีท แม่พีทไม่เคยได้รูปเลยไม่เคยได้รูปเลย
ของหนูหมดแบตหมด
สักงานนะ
ใน วันนี
เวเวลาส่งแบบเนี้ย
้
เอาเหรอเอาสักครั้งหนึ่งเนาะ
จะ แอบ
อ่าเดี๋ยวได้ถ่ายแม่แม่เยอะมากเลย
ตอนนั้นฉัน
แม่เขา แม่ตั้งแถวได้ถ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวมาปางถ่ายให้
คนดี
มาปางถ่ายไว้
ไม่ เจอแต่วันนี้
อุ้ยเขามีร้องเพลงด้วย
ไม่ มีอีกแล้ว
มีมีร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่ใช่คนอื่นร้องไม่ใช่อันร้อง
อ้าว อ้าวคิดว่าเสียงอะไรอ้าว
ฉันคงไม่กลับมา
ฝรั่งชอบ
ใช่ใช่ฝรั่งเต้นอยู่ข้างหลัง
ใน เจอกัน
ไม่มืดหนูนี่ไง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไฟเดี๋ยวส่งไฟ
เดี๋ยวก็ส่องไฟให้ค่ะ
วัยรุ่นไง
ส่องไฟ
กำลังรอพูด
มามาเดี๋ยวเราช่วย
ช่วยช่วยช่วยเขา
ขอเพลงนี้หน่อยลูก โอ้โหขอแล้วได้ฟังใกล้ๆด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวช่วยส่งไฟไม่เดี๋ยวให้มาปางถ่าย
ใครเขาแกล้งกันล่ะจ๊ะ จ๊ะ ขอเพลงหน่อยเอาต่อคิวนะต่อคิวแม่มา
ใช่มาปางเป็นคนถ่ายพี่ส่งให้มาปางเลยหรือว่าพี่มีไลน์มาปาง
ไม่ไม่เดี๋ยวดูที่คนรักเลยอ่ะเดี๋ยวมาปางเป็นคนสวย
โลอีเตา
อ่ามีเฟซอ่ะมี
จะ
เขาจะแต่ง
เฟซอ่ะ
รอ
ให้ด้วยถ้าเกิด
เขาส่งไปเขาแต่ง
ติดต่อกับเสี
เราถ่ายเองไม่ได้แต่ง
เขาแต่งให้สวย
ยงเจ้า
ไม่ต้องใช้กล้องเราหรอก
ที่อยากให้รู้
พี่อ้อยช่วยกันอย่างเงี้ย
ว่าฉันคนนี
กันแบบ
มามาเอานี่มาเราถือให้
้รักเธอ
ของหนูแบตหมดให้พี่อ้อยหมดหนูเหลือน้อย
หนูสงสัยในตัวแม่นะลูก
ใช่ใช่
กุญแจ
ส่องส่องไปที่หน้าคน
หัวใจ
หนูกันไว้พี่ตุ้มหนีออกมา
ติดตายเสมอ
พี่ลินเข้าข้างหน้าเลย
ยามห่างเช็คไหวพริบนี่เขาตอบโต้ไวคือไหวพริบดี ยามห่างไกลเธอ
เราเข้าความคนแฟง
ไม่เคยจะเผลอมองใคร
อายะกันไว้กันไว้
เป๋ามาอะไรอ่ะ
เจอกันกี่ทีกัดกันตลอด คนอะไรอุทานกัดกันกัดกัน
อ่ะแม่เขายืนต่อแถวอยู่
ไม่รู้เป็นอะไรจ๊ะแม่ขอเพลงอะไรจ๊ะ
ปางปาง
เหนื่อยไม่หายเลยหนูก็เหนื่อยมาก
หนูอย่าแซงเขาลูกต่ออย่าแซงเขาอย่าแซงเขา
อำนาจความคิดถึง
แถวอยู่โน่นลูกถังแถวอยู่นู่น
ให้แม่เตรียมมาให้เตรียมมาทันด้วยแล้วก็ขอสองเพลงเลย
อย่าแซงนะคะอย่าแซงนะคะ
อำนาจแห่งความอีกเพลงอีเพลงอะไร
พี่เดินหน้าไปเลยนะคะ ถ่ายแล้วเดินหน้าไปเลยค่ะ
อีเพลงอีเพลงอะไร
ปางต้องเดินอันต้องเดินหน้าเลย
นึกชื่อไม่ออกนะอีคอยติดไปก่อนนะ อำนาจแห่งความคิดถึ
แม่ต่อแถวถ่ายรูป
อ่า
ง
แม่เดินออกมาเลย
ยาวมัน
ฝั
ค่ะเดินออกมาเลยค่ะ
งตรึงใ
พี่อ้อยถ่ายป่ะ
ปะ
น
ต้องเดินหน้า
มาถือให้
ความจำ
มานะมันมืดมันมืดต้องเดินหน้ามา
ฮะ
อะไรนะแม่ มองหน้าแบบละเอียดมาก อีกคืนนี้จะเห็นขนจมูกแล้ว
หนูหนูอย่าถอยไปมันมืด
เอียงซ้ายแลขวาอยู่
แม่แถวอยู่นู่น
อ๋อเดินมาเดินหน้า
หล่อขึ้นเหรอแม่ก็สวยขึ้นแหม
ถูกแล้วอันอันจะได้ไปรถอันจะได้ถอย
อ้วนขึ้นได้ไงล่ะเขาเรียกว่าสมบูรณ์
ฮะ
เขาเรียกว่าเรามีอันจะกิน
แถวอยู่นู่นแถวนู่นนู่นนู่น
เราไม่ได้อ้วน อีกเพลงอะไรนะ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เวลาถูกใคร
ถ่ายแล้วออกแล้วขยับเลยค่ะจะได้ไว
เอาแม่ฟังผมยังไม่จบไงก็ถามไว้ก่อนจะได้ต่อได้ อย่าเพิ่งทวงดิ เอาใหม่นะอำนาจแห่งความคิดถึ
ลูกกล้องนี้ค่ะ
ง
กดรัวๆเลยลูก
ฝั งตรึงให้คอยคะนึง
เรียบร้อยค่ะ
หา
ออกเลยค่ะ
แสงเพียงร้อ
น้ำมาก้าดูประจำเลยไลฟ์สด
ยเวหา ทางร้อนรนเฝ้ากังวล
ดูประจ พี่พี่บอกว่าโอ้แม่รู้จักหมดเลย
หั วใจเลื่อนลอย
เรียบร้อยค่ะแม่ออกเลยค่ะ
แม่อย่าเพิ่งไหว้สิ
หมดแล้ว
กล้องนี้ค่ะ
ไปลูกไป
เราไม่ถูกทาง
มามา
จะไป
เดินหน้า
ทางใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่
ถ่ายถ่ายให้หลานอ่ะ
นะ อ่ะเราได้ฟังแต่แม่ร้อง
ยังไงยัง
อ่า
ขอบคุณ
การค้าไหมล่ะ ไม่ใช่โกงเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมร่วมกัน
เรียบร้อยค่ะ
จบแล้วแม่
เดินออกเลยนะคะ
มีอะไรอีกนี่เหรอ
เรียบร้อยค่ะ
แต่ที่หนูร้อง
เดินหน้าค่ะ
จบมขส
เรียบร้อยค่ะ
อยู่บมขส คิดถึงช่อจะจากอุบล แล้วมายังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้
แม่ มองใครอ่ะ เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยเท่าไหร่
ถ่ายให้เขาถ่ายให้
ทำเพลงไหว้บ่อย พี่จากมาแล้ว นานๆเจอกันใหม่ ยังคิดถึงแก้มละไม้ใส่ชุดที่น้อยฝีมือทอ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยววันหลังนั่งกินข้าวกันดีกว่าถ้าจะยาวเรา กิน
ไปนะคะไปใกล้เขานะเดี๋ยว
ยังไม่หมดเหรอ
เรากลัวจะ
แม่ยังมีอีก
เชื้อ เอาไปแล้ว
อะไรนะ มีชื่อเพลงไม่ออกเหรอ
แม่แม่มองนี่แม่
ว่าไง
แม่
โอ้ยโอเคโอเคดีมากเลย
มองนี่
มาตามไปบอกแม่ทำไม
ขอบคุณครับแม่
พอเปิดแฟลช
อะไรนะ อ๋อกุหลาบด้วยเขาบอกกุหลาบด้วยเขาทวงกุหลาบแล้วเนี่ย อ่ะกุหลาบเสร็จแล้วก็สร้อยทองด้วยสร้อยทองคำ
กล้องนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
แม่ติดตัวบ้างนะโอเคโอเคอ่ะมาเพลงสุดท้ายฮะติดต่อเพื่อหัวใจครับ
เรียบร้อยค่ะ
เราจะมาถึงเพลงสุดท้าย แก้รออีกแล้วใครจะแก้รออีกไหมคะ ลูกจะไม่เรียนแล้วเนี่ย
ไม่คุยนะคะไม่คุยนะคะคนอื่นรอเยอะนะคะ พี่อ้อยปิดเลยพี่อ้อยปิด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  ท่านจะกลับไปพักแล้วปิดเลย
เราไม่ได้เจอ
มีเสียงคนอะไรหล่อคนอะไรน่ารักไปร้อยคำแล้ว
วันนี้ร้อนมาก
เออวันนี้ร้อนมากอะ
นี่
ค่ะ
แล้วเราก็ง่วงมาก
เรียบร้อยค่ะ
ไม่ไหวเลยง่วง
มองหนูนะคะผอเปิดแฟลชค่ะ
แม่แม่
มองกล้องนี้ค่ะมองกล้องนี้ค่ะ พี่ปางไปอยู่หลังผอไป
ไม่ได้แสงมันนี่ไง
เรียบร้อย
เออเขาปิดแล้วอัน
เอ้ไม่อยากฟังเสียงตัวเอง
ใครไม่รู้เพราะจริงๆเลย
มองกล้องนี้นะคะ กล้องอยู่นี่นะคะ
แม่จ๋ามองนี่จ้า
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ต้องมา
มองกล้องนี้นะคะ มองกล้องโดเรมอนค่ะ
แม่ไม่หันมา
มองกล้องน้องคนนี้นะคะมองกล้องน้อง
ผอมาอยู่นี่แล้ว ผอมาอยู่นี่แล้ว
นะคะ
นี่สองอันมาดีกำลังสวย เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เข้าเลยค่ะ
ถ่ายให้ใครลูก
เรียบร้อยค่ะ
พอแล้วค่ะ
อ่ะเข้ามางี้เข้ามางี้
ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ช่วยเสื้อเหลืองค่ะช่วยเสื้อเหลือง
แม่มองกล้องนี้นะจ๊ะ
แม่จ๋า
ค่ะ
แม่ออกมาเลยค่ะ
แม่เขามีตากล้องหลายคน
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ใหม่
กล้องนี้เนาะกล้องไหนคะ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไปดูในเพจของน้องมะปางนะคะ
อุ้ย ตกใจเลยเอฟ
เรียบร้อยค่ะ
ซี ใหม่
เข้าเลยค่ะ
เจอเอฟ
ตกใจเลยเอฟ
ซีคนนี้
ซีใหม่ อ้าวกระเป๋าใครไม่มาไงเนี่ย
แม่จ๋านี่
เราบินกลับพร้อมกันปะเนี่ย
ตายแล้วจับ
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อกระเป๋าผู้หญิง
กลับกี่โมง สิบโมงค่ะ แอร์
แม่จ๋า โอเค เรียบร้อยค่ะ
มีหนูไม่ถ่ายทำไมอ่ะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว มีถ่ายจริงไม่ถ่าย
ไอ้นัทฝากซื้อหน่อย
จะเอานี่ไปสนามบินดีกว่า
ส่องด้วยไหม ส่องที่ไรอัน ใช่
แล้วทำให้ไง เรียบร้อยออกนะคะ ปิดจ็อบแล้วนะคะปิดนะคะน้องจะรีบกลับไปพักผ่อน เอาเลยค่ะเพราะว่าน้องจะรีบกลับไปพักผ่อนนะคะ
มองนี่ครับ มองนี่ครับ
ขอโทษทีนะคะเดี๋ยวหนูแล้วกันนะคะ
แม่
มีอะไรที่เกะกะไหมเดี๋ยวถ่าย
ได้ยัง
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวขอ เอฟ ซี ใหม่ถ่ายคนนะคะ หิ้วของมาพลุงพลังค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ใครคนนกเหรอ
เอฟ ซี ใหม่
เรียบร้อยค่ะ
ปิดจ็อบด้วยคนดีค่ะ
อ่ะยังไม่เห็นทะเลเลย
อายายก็ชอบหิ้ว อายายก็หอบเหมือนกันค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เย้
ปางไงปาง
แล้วเปล่าแป๊บนึงขอปิดกระเป๋าเขาเอากระเป๋า
พักผ่อนพักผ่อน
พรุ่งนี้เจอกันสระแก้วลูก
แม่ไม่ได้ไปสระแก้วนะ
สระแก้วเจอกันสระแก้วลูก
สาวยาวี
ค่ะ
มีมีต้องมีส่วนตัว
สวยสวยสวย
ไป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 โบจะกลับไปพักผ่อนแล้วไปไป
เราไปรถเรา ไปอ่ะเก่งมารถไหนอ่ะ เราเราจอดตรงนี้เอง หลังเวทีค่ะ
ไปไปพักผ่อนสบายสบาย ไปรถแจ๊คอยู่นี่ไง พี่โตรถแจ๊คอยู่นี่ไงกระเป๋าเราอะกระเป๋าเราอะ แจ๊ครถแจ๊คอยู่นี่แล้ว bye bye ลูก
ไหนรถแจ็คอยู่ไหน
นู่นไงรถแจ๊ค
นั่นไงจอด
มุมนู้นเลย
ไปแล้วค่ะไทยแลนด์กระบี่
bye bye ตรงนี้ bye bye ตรงนี้
น้ำพากน้ำพาก
วิเด็กนั้นมองแรงอ่ะ
มองแรง
บ๊ายบายจ้าเดินทางปลอดภัยคะ
ดูอัน
ดีอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีแผลแม่อันเซ็นให้
อันเซ็นให้บ๊ายบายลูกเดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวงานผมขึ้นร้องแม่แม่เต้นนะผมจะเรียกเชิญแม่เต้นนะ
แม่ต้องซ้อมเยอะแม่แม่เต้นเก่งค่ะ
อย่าลืมนะเดี๋ยวผมบอกว่าเชิญแม่ไลอันขึ้นมาเต้นหน่อย จับขึ้นเลย
เต้นเก่งเต้นเก่งเต้นเก่ง
บอกขอแดนเซอร์หน่อย
โอ้โหนี่คุณจ้อเตรียมชุดมาได้เลยชุดนี้ได้หมด
ยี่สิบสี่
อันนี้
เดือนหน้า
อันนี้หัวหน้าแดนเซอร์ค่ะ
เดี๋ยวจะให้แดนเซอร์ขึ้นมาเต้น
หัวหน้าแดนเซอร์